สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อุ้มนะคะก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างตัวตน แล้วก็เป็นคนดังใน TikTok หรือที่เขาเรียกว่าดาว TikTok นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยค่ะ เราต้องทำอะไรที่มันแบบทำเป็นประจำอย่างเช่น ถ้าหากว่าเรากดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้เพื่อนๆ เราต้องทำเป็นประจำนะคะ อย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเข้าไปใน TikTok เนี่ยประมาณ 3 ครั้งต่อวัน มีปฏิสัมพันธ์ไปเม้นบ้างไปคุยบ้าง คือต้องทำทุกวัน ไม่ใช่ว่า 3 วันเข้าไปทีนึงไปมีคอมเมนต์ทีนึง อาทิตย์หนึ่งเข้าไปส่องทีนึง อย่างเนี้ยเวลาที่เราทำคลิปอะไรออกมาเนี่ยค่ะ เราจะไม่เป็นที่จดจำแล้วก็ฟีดของเราหรือว่าคลิปของเราเนี่ยมันจะไม่ดังมันจะไม่ปังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่เราเข้าไปใน TikTok บ่อยๆ วันหนึ่งสัก 3 ครั้ง เข้าไปแล้วก็อะไรที่มันถูกใจเราเราก็ไปกดหัวใจกดติดตามเขานะคะ การติดตามเพื่อนเนี่ยมันเป็นผลดีนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราติดตามเขาเวลาที่เขาทำคลิปอะไรหรือว่าเราทำคลิปอะไร มันจะไปขึ้นอยู่ที่หน้าฟีดของเขาด้วย ยิ่งคุณติดตามคนอื่นไว้เยอะๆเนี่ย เวลาที่คุณทำคลิปนะคะ มันจะไปขึ้นที่หน้าฟีดเขาเวลาที่เขาเปิด TikTok ขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่ามันมีการเชื่อมต่อการปฏิสัมพันธ์นะคะในการกดติดตามกด หัวใจให้แก่กันและกันประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าคุณทำคลิปเนี่ย คุณจะต้องทำคลิปต่อวันนะคะ อย่างน้อยนะ อย่างน้อย 1 คลิป แล้วก็กำลังพอดีเนี่ยประมาณ 3 คลิป ถ้ามากเกินไปคลิปของเราจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อและเพื่อนๆอาจจะเบื่อพอเบื่อเสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะบล็อกเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำประมาณ 1 คลิปนะคะ อย่างน้อยนะคะ อย่างต่ำ1คลิปแล้วก็อย่างมากกำลังพอดี หรือว่ากำลังแบบพอสวยพองามก็ประมาณ 3 คลิปนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยรอบหน้าคลิปหน้านะคะ พี่อุ้มจะมาบอกว่าสมควรปล่อยคลิปตอนไหน วันไหนคลิปของเราจะโดนผลักดันให้เป็นคลิปไวรัลได้นะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ